การศึกษาถือเป็นรากฐานความมั่นคงของประเทศ การศึกษาที่ดีจะสร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สร้างความมั่นคง มีงานทำ มีอาชีพที่สุจริต และสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ โรงเรียนทรายมูลวิทยา สหวิทยาเขตยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จัดกระบวนการเรียนรู้โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ปีพุทธศักราช 2563 มีผู้บริหารครูจำนวน 61 คน นักเรียนจำนวน 1,083 คน มีนายทองใจกิ่งมิ่งแฮ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายสลาวุธกัลปดี และนางสาวยุวธิดาศรีชนะ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนทรายมูลวิทยา การขับเคลื่อนตามนโยบายเร่งด่วน สพฐ. QUICK Policy ปีพุทธศักราช 2565 ของโรงเรียนทรายมูลวิทยามีดังนี้ 1. นโยบายพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนทรายมูลวิทยาจัดกระบวนการเรียนรู้ สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียน 4 ด้านได้แก่ 1. สร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. สร้างพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. สร้างพื้นฐานการมีงานทำ มีอาชีพ และ 4. สร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีทั้งกิจกรรมวันสำคัญของชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมประชาธิปไตย จิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยบูรณาการร่วมกับการจัดกิจกรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. นโยบายประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างความตระหนัก รวมถึงปลูกฝังให้ผู้เรียน มีคุณธรรมรู้หน้าที่ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนรักชาติ ศาสนา ภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น การเรียนวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกทางความคิด ส่งผลให้ผู้เรียนเข้าใจในประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม 3. นโยบายการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย มีการปลูกฝังวิถีประชาธิปไตยโดยการสนับสนุนให้นักเรียนได้มีกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเลือกตั้งผู้แทนนักเรียน เริ่มจากการเลือกหัวหน้าห้องเรียน หัวหน้ากลุ่มสี มีพี่น้องสายรหัส มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน มีการประชุมวางแผนดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียน รวมถึงการดำเนินการกิจกรรม และโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน สรุปผลและรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 4. นโยบาย Active Learning โรงเรียนทรายมูลวิทยามีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างกิจกรรมสะท้อนความต้องการในการพัฒนาผู้เรียน และเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง ครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำกระตุ้นและอำนวยความสะดวก ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงผู้เรียนมีการวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าจากสิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมต่างๆ ผู้เรียนมีเป้าหมายเกิดประโยชน์และใช้ความรู้ประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ 5. นโยบายพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนทรายมูลวิทยา มีการดำเนินงานตามนโยบายที่ 5 พาน้องกลับมาเรียน โดยได้ติดตามนักเรียนที่มีปัญหาขาดเรียนออกกลางคันให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมโดยใช้กระบวนการ SSPC Model เป็นการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายบริหาร ครูนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ประสานงานและลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็ก ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันพบว่ามีนักเรียนจำนวน 58 คนที่ได้ดำเนินการติดตามมีปัญหาและได้รับการพิจารณาพบผู้บริหารครูผู้ปกครองจำนวน 17 คน อยู่ในระหว่างดำเนินการ 41 คน จะได้เร่งดำเนินการให้ต่อเนื่อง 6. นโยบายโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนทรายมูลวิทยาเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ มุ่งสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนเกิดทักษะหลากหลาย บุคลากรมีความเชี่ยวชาญ และมีครบทุกชั้นเรียน ส่งผลให้โรงเรียนจัดหลักสูตรสถานศึกษาและกิจกรรม อย่างรอบด้านตรงตามความต้องการของผู้เรียน และมีการจัดระบบการประกันคุณภาพที่เข้มแข็ง โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลพระราชทานในปีพุทธศักราช 2563 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปี 2563 รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประจำปี 2564 รางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 9 รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ สพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 7. นโยบาย Learning Loss โรงเรียนทรายมูลวิทยาได้ดำเนินโครงการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยเน้นเนื้อหาทักษะการสอนและเทคโนโลยี ซึ่งในการพัฒนาผู้เรียนมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การจัดการเรียนการสอน รายบุคคลทั้งผู้เรียนปกติและผู้เรียนที่มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผู้ปกครองครูอาสาชุมชนและผู้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อจากตัวอย่างกิจกรรมใบความรู้ใบงาน แบบฝึกทักษะต่างๆ โดยทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการประเมินภาวะการเรียนรู้ถดถอยที่เกิดขึ้น สำรวจความพร้อมและความต้องการของครูและนักเรียน พัฒนานวัตกรรมออกแบบการเรียนรู้ เพื่อลดภาวะความรู้ถดถอย และการทำ PLC เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง 8. นโยบาย RTNT ONET โรงเรียนทรายมูลวิทยาได้จัดการเรียนรู้ครบทุกมาตรฐานตัวชี้วัด การสอบวัดและประเมินผลระดับชาติหรือ ONET ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกปีการศึกษา มีการนำผลการทดสอบที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับศักยภาพ ความสามารถ ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อพัฒนาความรู้และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างรอบด้านและต่อเนื่อง และ 9. นโยบายความปลอดภัย โรงเรียนทรายมูลวิทยามีการดำเนินงานด้านความปลอดภัย โดยมีการขับเคลื่อนและดำเนินการตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม โดยเริ่มจากการประเมินความเสี่ยง จัดทำแผนการบริหารความเสี่ยง ดำเนินการตามมาตรการเช่น ป้องกันความเสี่ยงด้านอาคารสถานที่ ความปลอดภัยทางร่างกายจิตใจ มีการจัดอบรมเพื่อเพิ่มทักษะและสร้างความตระหนักให้ผู้เรียน เช่นการอบรมอาสาฉุกเฉินร่วมกับโรงพยาบาลยโสธร และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน การจัดกิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจในโครงการตำรวจ 5 นาที กิจกรรมอบรมโครงการเพื่อนที่ปรึกษา YC ส่งผลให้ครูบุคลากรผู้เรียนมีความปลอดภัยด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และได้รับความคุ้มครองและช่วยเหลือในรายที่ประสบเหตุ ตลอดจนมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง